เขาจะไปหาเด็กอะ เด็กมีหนวด <chuckles> หัวเราะกิ๊ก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  หัวเราะมาทำไม เขาไม่ไปถึงสวีเดนหรอก เขาอยู่ในเขตนอร์เวย์นี่แหละ ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็น จะว่าเย็นก็ไม่เย็นมากนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกากับยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ ตอนนี้ มืดแล้วเนาะ มืดแล้วมืดแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อย สิบเจ็ดนาฬิกานี่ก็ มืดตึ๊ดตือแล้ว พี่วรช่อง มืดก็จะไลฟ์ ไลฟ์ให้คนดูในความมืด บางคนชอบความมืดก็มีใช่ไหม พี่วรช่อง ถูกไหม ระวังโดน ระวังโดนเด็กหลอก นี่ พี่วรช่อง รุ่นไหนแล้วยังให้เด็กหลอก ไอ้เขาหลอกนะไม่กลัวรุ่นเราน่ะ กลัวเขาไม่หลอกนี่สิ เราขี้เกียจ เราขี้เกียจจะไปฟันเขาไง ถ้าเขาไม่หลอกอ่ะ ต้องไปฟันเขาใช่ไหม <laughs> ขอบคุณทั้งสามล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ยังนึกอยู่นะว่า ช่องนี้จะทำยังไงเนาะ จะได้ จะได้ขึ้นพอดี กลับได้ขับรถออกนอกบ้าน อุ๊ย สวัสดีค่ะป้าวันค่ะ อุ๊ย ป้าวัน พอดีเลยพี่วันละช่องมี มีเพื่อนคุย ขอบคุณหกล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย โอ้ยรักเธอแปดแปด ใครเนาะรักเธอแปดแปด สวัสดีนะคะ สวัสดีที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ สวัสดีพี่สาว สวัสดีพี่สาวคนสวย สวัสดีค่ะ โอ้ยโทษทีหลายๆเด้อค่ะเด้อให้ลูกกุญแจได้ เพราะขับรถอยู่เนาะค่ะเนาะ สายตาก็ไม่ดีตัวหนังสือเล็กเล็ก ตัวหนังสือเล็กมากเลย มาทายกันว่าพี่วรช่อง วันนี้เราจะได้ฟันไหม <laughs> รักเธอ น้องนุ้ยเองพี่ซู โอ้ย ประจำ ขึ้นไลฟ์ทีไรนี่โทรมาประจำ ไม่ขึ้นไม่โทร ไม่ขึ้นไม่โทร แอร์สต็อกนูสแก น้องนุ้ยขอบใจนะจ๊ะน้องนุ้ย <laughs> เปลี่ยนโปรไฟล์มาจำไม่ได้เลย หรือมีอยู่แล้วก็ไม่รู้นะ โทษทีนะเอ่อให้ลูกกุญแจลำบากจังเลยขับรถอยู่